โอ้ยน้อ คันมันแต่ก่อนครั้งผู้ไทยอยู่ทางแดนลาว ทางเมืองพินเมืองเซโปนถิ่นเดิมผู้ไทยกาเกิดสงครามดอกสินค้าผู้ไทยล่าดอกบ้านเก่าเฮานา ข้ามคูผาดอกป่าซาแม่ของคันก็ล่องลอยละนา โอ้ยน้อคิดถึงความดอกลันคอยคิดถึงห้อยสลัมบากคิดถึงความดอกหญ้าแค่แผ่นดินเข้าอยู่มีเย็น ละนา โอ้ยน้อคิดถึงความดอกลันคอยคิดถึงห้อยสลัมบากคิดถึงความดอกหญ้าแค่แผ่นดินเข้าอยู่มีเย็น เคยเฮ็ดหน้ากับฝนแรงจนเบิดแห้งสิสู่โตพากันหอบดอกเสื้อผ้ากระบงไม้ดอกหาบคอ ละนา โอ้ย มาเด้อมาหักให้หักมันร่วมมือกันให้มันแกนสามัคคีกันแน่นแฟน แน่นแฟน แน่นแฟนผู้ไทยได้เป็นหงเมืองบ้านเด้อ
อีก5 นาทีนะคะอีก5 นาทีนะคะสำหรับกองตุ้มนะคะ หลังจากกองตุ้มเสร็จเดี๋ยวเราจะมีการเคลียร์พื้นที่ด้านหน้านะคะเพราะว่าเราจะทำพิธีบายสีนะคะสู่ขวัญ
โอ้ยน้อ
หลังจาก
เฮาขออวยดอกพรให้ผู้มาห่วมดอกให้งานขอให้ซ้ำดอกลานสุข สู่คนดอกเด้อทานให้เจ้ามีเงินแสนเงินล้าน ลา เต็มถุงดอกเต็มตาสู่คนเด้อ มีความสุขดอกล้นฟ้า ล้นฟ้า โลกาต้องแม่นบ่มีสู่คนเด้อ
เฮ้ยยะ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 
มื้อนี้หัวใจแน่นหนา รักกันมันชีวาสัวฟ้าดินสลาย ลูกผู้ไทยบ่ลืมตนพร้อมใจกายขอยอมกายส่งผู้ไทยให้เด่นลอยฟ้า สร้างผู้ไทยเป็นชาวบ้านที่ยิ่งใหญ่ อยู่แห่งไหนชาวผู้ไทยรักกันนา สร้างผู้ไทยให้เด่นดังข้ามเวลา มาเฮามาชาวผู้ไทยมาฮักกัน มาเฮามาชาวผู้ไทยมาฮักกัน โอ้ยน้อ มาเด้อมากอดคอกันหักมันหัวมือกันก้าวไปต่อ ก้าวร่วมกันไปอย่าท้อ อย่าท้อคนสานต่อคือผู้ไทย
เชิญเลยนะคะท่านผู้ใหญ่เชิญด้านบนเวทีนะคะ
เฮานา
เราจะได้เก็บภาพสวยๆนะคะด้านหลังเป็นพระธาตุเรณ
คนสานต่อคือพัน
ู
วิทยาอินาลาพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้นะคะแต่ละช่องก็กำลังถ่ายทอดสดนะคะท่านประธานของเรานะคะภาพสวยๆเลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นวัดพระธาตุเรนูนะคะ มื่อนี้ก็มาโมนมาแซวน้ำกันนะคะพี่น้อง กองตุ้มมันโมนนะคะผู้ไทยน้ำเดียว เชิญนะคะเด้อพี่น้องผู้ไทยจากต่างถิ่นนะคะจากสปป.ลาวนะคะเชิญมาล่ำน้ำกันนะคะ อีกจักหน่อยนะคะล่ำเสร็จแล้วกองตุ้มแล้วในเข้าสู่พิธีบ่ายสี่สู้ขวัญนะคะแล้วก็ลั่นการแสดงเป็นลำดับต่อไปนะคะ เป็นภาพที่น่าประทับใจนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้มารำแล้วก็พี่น้องชาวผู้ไทยของเราได้มาร่วมสนุกด้วยกันในวันนี้นะคะเป็นภาพที่หายากนะคะ ดีเจอน้ำเดียวนะคะ
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าฝนตกลิ้นยังหูเอินกบกินเดินยังหูอิ่มแม่นบ่ มาถ้าพี่น้องผู้ไทยฮักแพงกันนั่นนะ มีมือสิอิ่มเป็นแม่นอยู่ว่าพี่น้องเอ๋ย ค่ะ
ฟ้อนแล้วแล้วกับวันนี้ก็เมยก็เราพักกินข้าวเลยได้บัดนี้
แม้นค่ะกับข้าวแซ่บๆตอนนี้กับผ้าข้าวเขากำลัง
นะครับ เออ ครับผม
นะคะจัดเตรียมไว้แล้วนะคะ พี่น้องผู้ใดเขาก็จะได้มากินข้าวน้ำกันนะคะเมื่อนี้เป็น
อ้าว
มาเว้าโมเว้าโนโหโมน้ำกันเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้
แมนครับ ตบมือดังๆอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขอเสียงปรบมือให
นะครับพักยกพักยก
้ ท่านประธานนะคะ
อ่า
เฮ้ยเชอะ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 
กระโดด
แถมนะคะ เอาฟอนยาวก่อนสุดท้ายนะคะ แม้พ่อมาพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อมา เฮ้ยเฮ้ยเชอะเชอะเชอะ พูดที่สงกรานต์แล้วพูดนะพูด ล่ำเสริมนะคะล่ำเสริมก่อนที่จะ
โมนขนาด
บ่ายสี่นะคะ เฮ้ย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  เฮ้ยหมดขนาดเลย
กองหลายขนาดมือนี้กำลังไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเอาไป
ไปห้ากับลงไปดินน้ำเนาะค่ะคุณอ่ะ
นะครับ
ลงเอามาหดพิธีกรนะคะพิธีกรก็หด
โมนโมนโมน
เฮ้ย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  เชอะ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 
ได้ยินเสียงกองเสียงของนะครับลูกทุ่งก่อนอายุมันขวัญยืนนะครับ ปีหน้าฟ้าไม่เจอกันอีกนะครับ และเป็นจังหวัดเลอไปจัดอุซิเลอร์นะครับพี่น้องเฮากระทาติดตาม
เราเป็นเรนูอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ทางกลางเพื่อนพากันอาบน้ำใหม่นะคะ
อ่า
ก็โทษกันจนเป๊ะเลย
แต่ไม่มางานอันนี้ก็ไม่เคยฟ้อนกองตุ้มเธอ
เอามาสงกราน เรนูนะคะ ถือว่าเป็นการเซิร์ชเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องชาวผู้ไทยมาที่สงกรานต์อยู่เรนูนครของเราเด้อค่ะเด้อ วันที่13 14นะคะ จัดใหญ่ขึ้นกันนะคะ เฮ้ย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 เชอะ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 เฮ้ยเอามาฮดพิธีกรแน่ทางนี้แน่ฮดหอน
พลังเบิ้ลเลือล้นนี่หลีนะครับแห่ออมเมืองมัดมือแล้วยังไม่เมย
มีหมอยมีหมอย
นะครับปาดโหนี่หลี
ยังหมอนได้อีก เฮ้ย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  ระวังสิ้นรุดเด้อทางกลางนะเด้อคุณอ่ะคนคือซานแห้งเถอะเนาะ อีกสักครู่นะคะเราใกล้จะเข้าสู่ พิธีของบายศรีสุขวัญนะคะขอม่วนขอจออีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะ
เพราะว่าเมื่อนี้การแสดงของเฮายังอีหลายนะครับนอกจากว่าการแสดงจากเรณูนครแล้วก็ยังได้การแสดงจากชนเผ่าผู้ไทยนะครับเพื่อนการนำการแสดงของแต่ละจังหวัดนะครับมาเผยแแพ้เพื่อพี่น้องชาวผู้ไทเฮานะครับ
แมนค่ะ